ด้านหน้ามีไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่น้ำประปายังไม่มี ต้องเจาะน้ำบาดาลใช้ก่อน ส่วนนี้เป็นเพื่อนบ้านมีบ้านแล้วนะครับ พามาดูแถวด้านหลังนะครับ ของที่ดิน สองร้อย ตารางวา อันนี้คือหลักหมุด ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็คือหลักหมุดอีกด้านหนึ่ง ที่แปลงนี้อยู่ ไม่ถึงสองเอ้ยห้าร้อยเมตรนะครับจากถนนเส้นหลักห้วยใหญ่ นะครับหลักโฉนดแดงๆ เป็นสวนมะพร้าว สวนมัน ด้านหลังก็กว้างประมาณสิบห้าเมตรครับด้านหน้าก็กว้างสิบห้าเมตร ลึกก็ประมาณห้าสิบสองเมตร เหมาะทำบ้านสวนนะครับ ดินสวยสวยครับปลูกผักปลูกอะไรก็น่าจะขึ้นสวยดี ตรงข้ามก็มีบ้านคนอยู่แล้วนะครับหลังสีฟ้า ข้างหน้าก็มีเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้ำประปานี่ยังมาไม่ถึงนะครับห่างคอนกรีตประมาณสัก เอ่อร้อยกว่าเมตรครับ เอ่อแถวนี้น่าจะต้องเจาะน้ำบาดาลใช้ก่อนน้ำดีครับเพราะว่าข้างเคียงก็ทำบ้านสวนกันเหมือนกัน ก็ใช้น้ำบาดาลกันก่อน อยู่ใกล้เมืองพัทยาใกล้มอเตอร์เวย์ครับ คอนกรีตก็อีกไม่นานก็น่าจะมาถึง ริมรั้วอีกด้านหนึ่งเพื่อนบ้านก็ ทำกำแพงไว้แบบ ชาวบ้านนะครับเป็นรั้วลวดหนามธรรมดา ก็ง่ายดีฮะเหมาะ ฟิลสำหรับบ้านสวน เดี๋ยวนิวจะพามาดูข้างเคียงนะครับที่เพื่อนบ้านมาทำบ้านสวนไว้นะครับ ตอนนี้ก็จัด ทำรั้วเหล็ก รอบแปลงที่ดินแล้วก็มีไม้ประดับไม้ผลแล้วก็ พี่เขาก็ปลูกผักด้านในด้วยนะครับ ถั่วฝักยาวสวยๆข้างในมี สวนดอกไม้ด้วย ทำประตูไว้อย่างสวยเลยครับข้างใน นะครับถ้าเกิดซื้อที่สองร้อยตารางวาของเราไปก็ ทำเหมือนข้างเคียงนี้ก็ได้นะครับ บรรยากาศ เย็นสบายบ้านสวนน่าอยู่ครับ พี่เขาทำไว้ดีครับไฟโซลาร์เซลล์ ก็พี่เขาก็ดึงไฟฟ้า ชั่วคราวมาใช้ก่อน อากาศดีครับดูพี่เขาทำ ถั่วฝักยาวสวยเลยครับ มีสวนหย่อมหน้าบ้านด้วยแล้วก็ปลูกไม้ประดับไว้อย่างสวยเลยครับ ก็จะเป็นบ้าน ข้างเคียงตรงข้ามของที่ดินนะครับเพื่อนบ้าน เหมาะทำบ้านสวนแบบนี้ครับ แถวนี้อยู่ Huaiyai หมู่หกนะครับ